สบายสไตล์ส้มจี๊ดสวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ส้มจะมาชวนเพื่อนๆนะคะ ไปทำเค้กส้มกันค่ะ เค้กส้มง่ายมากเลยนะคะทำขายก็ได้ทำกินในครอบครัวทำเป็นของฝากก็ได้ค่ะ แนะนำสูตรนี้เลยทำตามที่ส้มพาทำเป๊ะๆนะคะ รับรองได้เค้กส้มหน้าฉ่ำๆอร่อยๆเป็นของฝากทำขายก็ได้หรือว่าทำกินกันในครอบครัว ชวนลูกๆ ชวนคุณพ่อบ้านมาทำเป็นกิจกรรมวันว่างได้อีกหนึ่งอย่างค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูส่วนผสมและวิธีทำค่ะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ เพื่อที่เราจะได้พบกันในเมนูดีๆ ต่อๆไปค่ะ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนนะคะที่เข้ามาแวะมาชม ยังไม่ได้กด Subscribe ก็กด Subscribe ให้กับช่องสบายสไตล์ส้มจี๊ดด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ เม้นมาพูดคุยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันได้ค่ะ เดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ เค้กส้มหน้าฉ่ำๆค่ะ ไปดูกันเลย เริ่มจากไข่ไก่เบอร์ M ของโลตัส 5 ฟอง ตอกลงใส่ชามเลยค่ะ น้ำตาลทรายขาวค่ะ 110 กรัม SP 15 กรัม แป้งเค้ก 120 กรัมค่ะ ร่อนเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแป้งค่ะ จากนั้นเราจะตีส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ จนไข่เปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีขาว ตีไปจนขึ้นขาวนะคะ สีเริ่มขาวแล้วค่ะ ได้ที่แล้ว จากนั้นค่ะเราจะมาเติมส่วนผสม นม 70 กรัม กลิ่นส้ม 1 ช้อนชา เกลือ 1/4 ช้อนชา แล้วก็สีส้มนะคะ 1/4 ช้อนชาเช่นเดียวกันค่ะ เติมลงไปในขั้นตอนนี้เลย จากนั้นก็ตีต่อค่ะ ตีให้เนียนเข้ากันดีเลยนะคะ ตีไปเรื่อยๆใจเย็นๆค่ะ เราจะปาดขอบอ่างด้วยเนื่องจากจะมี พวกแป้งนะคะ ส่วนผสมที่กระเด็นขึ้นไปบนขอบอ่าง จะยังไม่ได้ผสมรวมกับเพื่อนเขานะคะ ก็ต้องปาดอ่างให้เขาลงมาผสมให้เนียนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ จากนั้นเติมน้ำมันพืชนะคะ 30 กรัมค่ะ แล้วก็ตี ให้เข้ากันดี เค้กส้มก็ทำง่ายๆนะคะ ลองทำกันดูค่ะ เราจะใช้ พิมพ์ขันข้าวก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นพิมพ์เค้กก็ได้ค่ะ เอาที่บ้านเรามีเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ส้มก็จะปาดขอบอ่างอีกครั้งหนึ่ง วอร์มเตาเลยนะคะในช่วงนี้ค่ะ ใช้ไฟที่ 170 องศา อบประมาณ 18 นาทีถึง 20 นาทีนะคะ แล้วแต่พิมพ์นะคะ เราก็คอยเช็คว่าขนมเราสุกหรือยัง เช็คโดยการใช้ ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ หรือว่าไม้จิ้มฟันก็ได้ค่ะ เสียบลงไปบนตัวขนมของเราดึงออกมา ถ้าไม่มีส่วนของของเหลวติดไม้ออกมาก็แปลว่าสุกค่ะ นี่เลยส้มอบมาได้พักหนึ่งแล้วค่ะ ฟูสวยมาก อบเสร็จแล้วค่ะ พักไว้ค่ะ เราจะมาทำส่วนผสมของหน้าฉ่ำๆของเรานะคะ โดยใช้ แยม 250 กรัมค่ะ แยมเป็นฟิลลิ่งนะคะ ผสมกับน้ำร้อนนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ปั่นรวมกันให้เนื้อละเอียดดีค่ะ จากนั้นเราจะนำในส่วนของหน้าฉ่ำๆของเรานะคะ ไปราดลงบนตัวขนมค่ะ ปั่นให้เนียนเข้ากันดีก่อนค่ะ นำตัวหน้าของเรานะคะ ทาลงบนตัวขนมค่ะ ปริมาณมากน้อยตามที่เราชอบเลย ปาดให้เรียบเนียนดีค่ะ หน้าตาดีน่ารับประทานมากๆเลย ทำเป็นของฝากก็ได้ ทำกินกันในครอบครัวหรือทำขายได้เลยค่ะ ส้มก็ทำขายเป็นอาชีพเสริมอยู่นะคะ ก็พัฒนาฝีมือแล้วก็เรียนรู้ฝึกฝนไปค่ะ ทาให้ทั่ว ทาให้หมดตัวขนมเลยนะคะ จากนั้นก็จะนำมาแพ็คใส่กล่องนะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่รับชมแล้วก็ช่วยกดติดตามช่องสบายสไตล์ส้มจี๊ดนะคะ ขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ส้มจะขายในกล่องละ 10 บาทนะคะ ตัวแพ็คฟอยล์รูปหัวใจนะคะ ก็ 1 ชิ้น 10 บาทค่ะ ส่วนพิมพ์ 3219 นะคะ ส้มก็จะใส่กล่องหนึ่ง 2 ชิ้น 10 บาทเช่นเดียวกันค่ะ ลองตลาดดูก่อนค่ะ อาจจะไม่ได้กำไรมากแต่ก็ได้อยู่นะคะ ช่วยเสริมกันไปค่ะ ขนมของส้มก็จะมีเค้กกล้วยนะคะ ซึ่งทำเป็นประจำทุกวันอยู่แล้ว คุกกี้ ก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากเลยนะคะ ชิฟฟ่อนนะคะ นานๆทำทีนะคะ ชิฟฟ่อนจะทำยากนิดนึงค่ะ ก็จะมีเค้กส้มเพิ่มมาอีกหนึ่งนะคะสำหรับขนมของส้มค่ะ เรียบร้อยแล้ว นี่เลย น่ารับประทานมากๆเลย ทำดูนะคะ อร่อย สูตรนี้ทำขายได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เค้กส้มของเราค่ะ เค้กส้มของเรา ส้มขายนะคะ กล่องละ 10 บาทนะคะ แบบนี้ค่ะ หน้าฉ่ำๆเลย หวานกำลังดีค่ะ กล่องละ 10 บาทค่ะ มี 2 รูปแบบนะคะ แบบนี้ก็กล่องละ 10 บาทเหมือนกันค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ส้มชิมแล้วนะคะ หวานกำลังดีอร่อยหอมส้มมากๆเลยค่ะ ทำก็ง่ายๆวิธีทำแล้วก็วัสดุวัตถุดิบอุปกรณ์อะไรก็ตามคลิปของส้มเลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะที่รับชมคลิปของส้มจนจบนะคะ วันนี้ส้มลาไปกับเค้กส้มหน้าฉ่ำๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย